บทที่ 30 กู้จือฉี นึกประหลาดใจอีกครั้งที่ตู้เฉาฮวาไม่ได้เมินเฉย หรือไม่ใส่ใจเขาอีกต่อไป ตอนตื่นขึ้นมานางยังลุกขึ้นมาจัดการทุกอย่างให้เขาเช่นเดิมเหมือนเคย ซ้ำยังโกนหนวดให้เขาอย่างใส่ใจ ฝีมือการใช้มีดโกนของนางนั้นน่าทึ่งยิ่งนัก เบามือแต่กลับแม่นยำ โกนหนวดจนเกลี้ยงเกลา เขาได้แต่นอนมองใบหน้าเรียวไข่ที่จ้องอยู่ปลายคางอย่างเพลิดเพลิน หญิงงามอย่างไรก็น่ามอง มองเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ นางใช้ผ้าอุ่นเช็ดใบหน้าจนสะอาดสะอ้าน หันไปเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดเข้าที่ กู้จือฉีผุดลุกขึ้นนั่งชันเข่า ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ ไม่ทันระวังตัวตอนหันหน้ามา แก้มเนียนก็ถูกปลายจมูกโด่งแตะสัมผัสอย่างแผ่วเบา สัมผัสเท่านั้นจะไปพออะไร กู้จือฉีจึงใช้สองมือประคองใบหน้าเล็กๆเอาไว้อย่างระมัดระวัง ไม่กล้าออกแรงมาก ประเดี๋ยวจะได้เห็นรอยฟกช้ำ ดวงตาสองคู่จ้องสบกัน คู่หนึ่งนั้นฉ่ำวาวราวกับธารน้ำใส อีกคู่กับลึกล้ำดำดิ่งดุจบ่อน้ำลึกไร้ก้น แสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการอะไร เป็นฝ่ายตู้เฉาฮวาที่ต้องหลุบตาลงต่ำเพื่อหลบสายตาร้อนแรงคู่นั้น ไม่ยอมให้เขาได้ในสิ่งที่ต้องการ ข้าให้บ่าวจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ท่านออกเดินทางเถิดเจ้าค่ะ ข้ายังทำไม่ได้ใช่ไหม ทำอะไรเจ้าคะ ทำเจ้า ท่าน นางรู้อยู่แล้วว่าเขามีนิสัยเช่นนี้ อดอยากเพียงนี้ก็โผล่หน้าไปที่เรือนชิงโหลนู่น ที่นี่ไม่มีอะไรให้ทำทั้งนั้น มิใช่ว่าเวลาออกเดินทางต้องทำเวลาหรือเจ้าคะ ป่านนี้เหล่าหลี่รอกันอยู่หน้าประตูหมดแล้ว พูดถึงเรื่องงานทีไร อารมณ์ของกู้จือฉีก็หงุดหงิด มีงานมีการให้ทำได้ไม่หยุดหย่อน ใครว่าเป็นถึงแม่ทัพทมิฬ ผู้บัญชาการทหารจะสบาย ยิ่งอยู่สูงยิ่งเสพสุข มีที่ไหน ข้า กู้จือฉี ผู้นี้ทำงานไม่เคยมีวันหยุด จัดการกับพวกแคว้นสู่คราวนี้ได้ จะขอหยุดสักหลายๆเดือน ดูสิ แคว้นเหยาแห่งนี้มันจะล่มสลายเพราะคนเกียจคร้านอย่างข้าหรือไม่ เอาไว้ข้ากลับมาจากชายแดนแล้ว ข้าจะพาเจ้าไปเที่ยว ใครขอกัน ใบหน้าเล็กสะบัดพรืด แต่ทำไม่ได้ เพียงแค่เคลื่อนไหวเล็กน้อย ก็ได้ยินเสียงกระดูกลั่น กู้จือฉีร้อนรนจนปล่อยมือ ไอ้หยา ข้ายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะ นางเปราะบางเพียงนี้เชียวหรือ ผิดกับตู้เฉาฮวาที่คุ้นชินดี เพียงใช้มือเล็กบางของตนเองขยับปลายคางที่บิดผิดรูปเข้าที่ เพียงเท่านี้ใบหน้านางก็กลับเข้าสู่ปกติ แม้ต้องอดทนกับความเจ็บปวด คราวนี้ต่อให้นางลุกขึ้นกู้จือฉีก็ไม่กล้ายื่นมือไปฉุดรั้งอีกประเดี๋ยวแขนขาจะหลุดออกมาได้ ได้แต่นั่งชันเข่าท่าเดิม แล้วเอ่ยเสียงเบา เจ้าไปส่งข้าหน่อยเถิด ฤทธิ์ยาหวงจินเหลียงทำให้คนหยาบกระด้างกลายเป็นคนนุ่มนวลขึ้นเลยหรือ หรือว่าเสียใจที่เหยาจือเหวยตายจนเลอะเลือน ตู้เฉาฮวาชะงักมือ ที่กำลังเก็บข้าวของหันไปมองเขาเต็มเต็มตาด้วยความไม่เข้าใจ ตามใจเขาสักหน่อยจะเป็นไรไปจึงพยักหน้ารับ กู้จือฉีรู้ดีว่าตนเองเสียเวลาไปพักใหญ่แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เดินทางออกจากจวนเสียที ช่วงหลังหากนัดเวลาแล้วเขามักจะไปสายครู่หนึ่ง แม้ไม่ส่งผลต่องานแต่ก็ส่งผลต่อระยะเวลาการเดินทาง ยิ่งออกเดินทางช้าก็เท่ากับก้าวขาไม่ทันอีกฝ่ายหนึ่งไปหนึ่งก้าว เขาจึงลุกขึ้นด้วยท่าทางกระปี้กระเป๋า พอลุกขึ้นได้ ยื่นมือเตรียมจะจับข้อมือบางก็เป็นอันต้องชะงักไป มือหยาบกระด้างเรี่ยวแรงเยอะ จับไปหากเกิดทำนางบาดเจ็บอีกเล่า เป้าหมายจึงเปลี่ยนไปที่ชายแขนเสื้อแทน แล้วลากนางเดินออกจากเรือนอีเจี้ยนแทนทั้งอย่างนั้น ตู้เฉาฮวาเดินตามมาส่งถึงหน้าประตูใหญ่ เหล่าบ่าวไพร่ต่างอ้าปากค้าง มองใบหน้าของสตรีผู้หนึ่งที่เดินตามเจ้านาย ไปด้วยท่าทางโง่งม ประดุจถูกเทพธิดาล่อลวง ชุดสีเข้มที่นางเคยสวมใส่ ก็ยังคงสวมอยู่เช่นเดิม แต่กลับให้ความรู้สึกสุขุมนุ่มนวลดูสูงค่า ใบหน้าหวานรูปไข่กับเครื่องหน้าเหมาะเจาะชวนให้คนมองหลงไหล กู้จือฉีกวาดตาดุมองคราวหนึ่ง พวกบ่าวไพร่ถึงได้เพิ่งรู้สึกตัวก้มหน้างดไม่กล้ารอบมองอีก หน้าประตูจวนไม่ได้มีเพียงแค่เหล่าหลี่ทั้งหลายเท่านั้นที่ติดตามไปด้วย ยังมีขบวนของมี่หวนและสาวใช้ มายืนตากลมหนาวรออยู่อีกด้วย ตู้เฉาฮวาไม่ได้พูดอะไร เพียงยื่นมือไปสะบัดชายแขนเสื้อที่ถูกลากมาตลอดทาง แล้วหลบไปยืนอยู่ด้านหนึ่งอย่างเงียบงัน ต่อให้นางไม่อยากมีตัวตนเพียงไรแต่ก็มิอาจทำได้ มี่หวนจ้องใบหน้านางครู่ใหญ่ด้วยอาการตกตะลึง ยามนี้กู้จือฉีถึงได้นึกได้ เมื่อชายผ้าที่ถือมาตลอดทางนั้นถูกดึงกลับคืนไป ในมือมีแต่ความว่างเปล่า หันกลับไปทางตู้เฉาฮวา แต่มี่หวนกลับเดินขึ้นหน้ามาด้วยใบหน้าเปื้อนรอยยิ้ม ข้ารู้ว่าท่านพี่จะออกเดินทางไกล จึงมาส่งเจ้าค่ะ อยู่ที่นี่ก็ทำตัวดีๆ ข้าให้คนคัดสำนวนไว้แล้ว เมื่อเรียบร้อยจะมีคนมาส่งมอบให้เจ้าเอง กู้จือฉียังไม่ลืมเรื่องนี้ นึกโมโหตนเองอยู่ไม่น้อย ที่ตัดสินใจรับมี่หวนเข้ามาในจวน ปลายตามองไปยังสตรีอีกนาง ที่หลบอยู่ในกลุ่มของเหล่าสาวใช้ นางก็ทำเช่นนี้เป็นประจำ แต่ครั้งนี้กู้จือฉีกลับรู้สึกขัดใจ แต่ไม่กล้าลากนางออกมา กลัวแขนจะหลุดติดมือ จึงทำได้เพียงแค่ส่งสายตาดุเข้มมองไป เฝ้าอีเหนียงของพวกเจ้าให้ดีๆ อย่าให้หนีออกจากจวน ตู้เฉาฮวาเลิกคิ้วขึ้น มองเขาด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้มเล็กน้อย รู้ทันนางด้วย คนผู้นั้นมั่นใจแล้วว่านางอยู่ที่จวนแม่ทัพทมิฬ ถึงอย่างไรก็ต้องบุกเข้ามา จะให้นางรออยู่เป็นเป้านิ่งเช่นนี้นะหรือ ฝันไปเถอะ รอยยิ้มเช่นนั้นท่าทางเช่นนี้ กู้จือฉีมองดูแล้วยังไงยังไง ก็เหมือนกับเด็กที่ไม่เชื่อฟังเตรียมกบฏ นางกล้าขอหย่า กล้าออกจากจวน ยังมีอะไรที่ไม่กล้าอีก ไหนพวกเจ้าเหล่าหลีบอกว่านางเป็นคนขี้กลัวขี้ขลาด คนเช่นนี้เหตุใดถึงเหี้ยมโหดกับตนเองได้ ถึงขนาดขยับกระดูกเข้าที่ได้ด้วยมือเปล่า กู้จือฉีเพิ่งรู้สึกในยามนี้เองว่า เขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับนางเลยสักนิด ตัดสินใจในฉับพลันนั่นเอง ไปเก็บของให้อีเหนียงของพวกเจ้า อีเหนียงคนไหนเก็บไปไหน เหล่าบ่าวไพร่ล้วนมองมาที่กู้จือฉีเป็นตาเดียว ตอนนี้ในจวนแม่ทัพทมิฬไม่ได้มีอีเหนียงคนเดียวเสียหน่อย ยืนกันอยู่ตรงนี้พร้อมหน้า พร้อมตา ทั้งสองคน เก็บให้ทั้งคู่เลยหรือ พ่อบ้านจงกระพริบตาปริบๆรอฟังคำสั่ง เมื่อมองจากสายตาแล้ว คงเป็นตู้อีเหนียงแน่นอน พ่อบ้านจงจึงกระแอมเสียงเบา พวกเจ้ารีบไปเก็บของให้ตู้อีเหนียง นายท่านจะให้ติดตามไปด้วย เสี่ยวเสี่ยวทั้งสี่นางตื่นเต้นยินดีอย่างยิ่ง ไม่ต้องสั่งรอบสองก็วิ่งหายไปคนละทิศคนละทาง เก็บของให้อีเหนียงได้ ติดตามนายท่านไปด้วย ความโปรดปรานเช่นนี้ ต่อให้มี่อีเหนียงได้แต่งเข้ามา ก็ไม่ใช่ว่าจะได้รับความสนใจ ในใจของเหล่าสาวใช้ ดีใจยิ่งกว่าได้รับอิสรภาพเองเสียอีก เป็นสตรีทั้งสองที่ฟังแล้วก็มีสีหน้าแตกต่างกัน มี่หวนชะงักรอยยิ้มไปครู่ใหญ่ นางทำตามคำสั่งของชายลึกลับผู้นั้น ถึงได้ยอมร่วมมือ ใช้ผ้าเช็ดหน้าชุบน้ำยา ป้ายใบหน้าของตู้เฉาฮวา แต่ไม่คิดว่าผลลัพธ์จะกลายเป็นทำร้ายตัวเองไปได้ ใบหน้าที่แท้จริงของสตรีผู้นี้งดงามกว่า มี่หวนอยู่หลายเท่า อายุยังน้อย เรือนร่างเย้ายวนชวนให้ผู้คนลุ่มหลง นี่นาง ร่วมมือกับคนอื่นทำลายตนเองหรอกหรือ ถูกชายผู้นั้นหลอกไปขายจนได้ และที่สำคัญ ความทรงจำที่เลอะเลือน ขาดห่วงขาดหายไป ค่อยๆกลับคืนมา จนสามารถจดจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้เกือบทั้งหมด มีหวนยิ้มค้าง หันไปมองกู้จือฉี แต่เขากลับไม่ได้เหลือบแลสายตามาที่นางเลย สองตาคู่นั้นจ้องเอาแต่กับสตรีที่ยืนรวมกลุ่มอยู่กับสาวใช้ ประหนึ่งไม่ยอมให้คลาดสายตา นางถอนหายใจอย่างหนักอก คนงามนั้นงามจริง แต่กู้จือฉีไม่ใช่คนคลั่งไคล้หญิงงาม ไม่เช่นนั้นป่านนี้ ในจวนคงมีสตรีมากมายเดินกันราวกับวังหลัง สตรีผู้นี้คงมีดีบางประการที่ทำให้คนอย่างกู้จือฉีถึงขั้นไม่ยอมละสายตา เช่นนั้นข้าขอให้ท่านพี่เดินทางปลอดภัยนะเจ้าคะ กู้จือฉีหันมาพยักหน้าให้แก่มี่หวนเล็กน้อย แล้วกลับไปจ้องใบหน้าเรียวไข่อีกหน คราวนี้เดินอาดๆเข้าไปหากลางกลุ่มสาวใช้ เหล่าสาวใช้ถึงกับหนีกันแตกกระเจิง แหวกทางให้กู้จือฉีเดินเข้าไปได้ง่ายๆ ชายหนุ่มยกมือขึ้น เตรียมจะรั้งข้อมือเล็กมากุมเอาไว้ แต่ก็ต้องชะงัก เลื่อนเป้าหมายไปที่ชายแขนเสื้อแทน เดินตามมาดีๆ ข้าไม่ไปไม่ได้หรือเจ้าคะ ถ้าเจ้าจะอยู่รอในจวนดีๆ ข้าก็จะให้เจ้าอยู่ แต่เจ้าไม่คิดอยู่ อยากไปข้าก็จะพาเจ้าไป ตู้เฉาฮวารู้แล้วว่า นางไม่อาจเอาชนะคนที่เอาแต่ใจตนเองได้ สาวใช้ทั้งหลายก็เก็บข้าวเก็บของกันรวดเร็วนัก เพียงครู่เดียวก็หอบหิ้วห่อผ้าขนาดใหญ่มาหลายห่อตามกันมา รถม้าก็ถูกจัดรออยู่หน้าประตูจวน ตู้เฉาฮวาถอนใจอย่างหนักอก เอาเถิดไปก็ไป ระหว่างทางค่อยหาทางหนีเอาก็แล้วกัน ถึงอย่างไร เขาก็เดินทางไปชายแดนเหนือ ป่าเฮยอยู่ทิศนั้น ความคิดในใจของนาง จะให้ผู้ใดล่วงรู้ไม่ได้เด็ดขาด นางควานหาของสิ่งหนึ่งในห่อผ้าอยู่ครู่ใหญ่ ยื่นไปให้พ่อบ้านจง ฝากให้ท่านหลี่อีด้วยนะเจ้าคะ บาดเจ็บหนักเพียงนั้นไม่รู้ว่าอาการเป็นอย่างไรบ้าง พ่อบ้านจง รับถุงหอมมาถือไว้ ขอรับ ข้าน้อย จะไปส่งมอบให้ด้วยตนเอง จะได้ไปดูอาการท่านหลี่อีด้วย กู้จือฉีกระชากถุงหอมมาจากมือของจงเจี้ยน เทยาเม็ดเล็กในนั้นออกมา แล้วยัดใส่มือพ่อบ้านชรา ก่อนจะยัดถุงหอมอันนั้นใส่อกเสื้อของตนเอง ทำนิสัยราวกับอันธพาลท่ามกลางสายตาตกตะลึงของบ่าวไพร่ พวกเจ้าที่อยู่ในจวนก็ต้องระมัดระวัง ข้าสั่งงานหลี่อู่เอาไว้แล้ว เจ้ารู้ใช่ไหมว่าต้องทำอะไรบ้าง หลี่อู่ที่บัดนี้รับตำแหน่งหัวหน้าองครักษ์ผู้คุ้มกันจวน เดินขึ้นหน้ามาประสานมือคารวะอย่างจริงจัง เรื่องนี้ใหญ่หลวงนักไม่อาจละหลวมหรือละเลยได้จึงค้อมศีรษะประสานมือ ข้าน้อยจะระมัดระวังให้มากขอรับ ท่านแม่ทัพ รีบไปรีบกลับนะขอรับ กู้จือฉีพยักหน้ารับ เดินไปส่งตู้เฉาฮาวาขึ้นรถม้าด้วยตนเอง กระทั่งจะจับมือยังไม่กล้าออกแรง กลัวกระดูกกระเดี่ยวบนร่างของนางจะผิดรูป คนถูกทนุถนอมอย่างกระทันหัน ถึงกับเปิดปากหัวเราะ ถ้าหากกลัวนัก ไม่ปล่อยให้ข้าอยู่จวนเล่าเจ้าคะ นั่งรถมาเช่นนี้ เกิดเอวเคลื่อนกระดูกขาผิดรูปกลายเป็นคนพิการ ถึงตอนนั้นท่านจะไล่ข้า ข้าก็ไม่ไปแล้วนะเจ้าคะ พูดมากรีบขึ้นไปซะ มี่หวนมองส่งขบวนรถม้าที่จากไปด้วยสายตานิ่งเฉย แม้ในใจจะเจ็บปวดลึกๆ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ กู้จือฉีก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับนางเลยแม้แต่น้อย กระทั่งเข้าจวนมาอยู่เคียงข้าง ก็ยังเป็นได้เพียงแค่สตรีผู้หนึ่งของเขา นางหมุนตัวหันกลับเข้าไปด้านในพร้อมๆกับเหล่าสาวใช้และพ่อบ้านจง กู้จือฉีออกจากจวนไปแล้ว นางยังเหลือภารกิจสุดท้ายที่ต้องกระทำให้สำเร็จ จะสำเร็จหรือไม่ ก็ล้วนขึ้นอยู่กับการเสี่ยงครั้งนี้ทั้งสิ้น บุญคุณความแค้นระหว่างนางกับเขา นางไม่มีปัญญาลงมือจัดการด้วยตนเอง ก็มีแต่ต้องยืมมือผู้อื่นลงดาบให้ พ่อบ้านจงส่ายศีรษะอย่างอ่อนใจกับนิสัยอันธพาลของผู้เป็นนาย กระทั่งถุงหอมก็ยังหวง หน้าประตูจวนเหม็นน้ำส้มคละคลุ้งไปหมด เดินผ่านประตูวงจันทร์ส่วนแยกระหว่างเรือนหน้ากับเรือนด้านข้างที่พักของเหล่าองครักษ์และผู้ติดตาม หลี่อีเพิ่งลุกขึ้นกินยาเสร็จ ทั่วตัวมีแต่ผ้าพันแผล พ่อบ้านจงเห็นองครักษ์คนสำคัญลุกขึ้น จัดการทุกอย่างด้วยตนเองก็ตกใจจนแทบบ้า พุ่งตรงเข้าไปประคอง ท่านหลี่อี เหตุใดจึงไม่เรียกบ่าวไพร่มาช่วย ข้าทำเองไหว ไอ้ยา บาดเจ็บเพียงนี้ นี่เป็นยาดีที่อีเหนียงฝากมาให้ท่าน พ่อบ้านจงหยิบเอายาเม็ดที่ใช้ผ้าเช็ดหน้าของตนเองห่อแทนถุงหอมที่ถูกแย่งชิงไป หลี่อีรับมาถือไว้ ยาอะไรหรือ พ่อบ้านจงเหลียวซ้ายแลขวา ทำท่าลับๆล่อๆ กระซิบเสียงเบา ยารักษาภายใน หมอเสียนบอกว่าเป็นยาชั้นเลิศ ส่วนผสมนั้นล้วนแล้วแต่หายากทั้งสิ้น ท่านกินหน่อยเถอะ หลี่อีไม่เซ้าซี้โยนยาเข้าปากอย่างว่าง่าย นางให้กินต่อให้เป็นยาพิษ หลี่อีก็กล้ากิน กลิ่นสมุนไพรอบอวลไปทั่วปาก กลืนไปเพียงพักเดียว กลับรู้สึกได้ถึงกำลังวังชาที่เพิ่มขึ้นมา อาการเจ็บปวดก็ลดทอนลงราวกับยาวิเศษ ยาจากหุบเขาหัตถเทวะเป็นยาดีจริงๆ ฝากพ่อบ้านไปขอบคุณอีเหนียงด้วยแล้วกัน อีเหนียงไม่อยู่แล้ว หลี่อีหน้าตาตื่น ท่านแม่ทัพไล่อีเหนียงออกจากจวนแล้วหรือ นายท่านจะไปชายแดน เลยพาตัวอีเหนียงไปด้วย ท่านว่าทิ้งไว้ที่นี่ไม่ไว้ใจ ได้ยินเช่นนั้น หลี่อีจึงวางใจทิ้งตัวลงนั่งแล้วรับน้ำที่พ่อบ้านจงรินมาให้จิบช้าๆ เรื่องของอีเหนียงท่านวางใจเถอะ ตอนนี้ไม่ต้องให้พวกท่านเป็นกังวลแล้ว นายท่านรักใคร่ทนุถนอมอีเหนียงอย่างกับอะไรดี หลี่อีฟังผ่านหูพยักหน้า ดีแล้ว ดีแล้ว นางมีชีวิตที่ดีขึ้นอีกแล้ว พลันทอดสายตาไปยังปิ่นไม้ที่ยังแกะสลักไม่เสร็จ ปิ่นอันนี้แกะสลักตั้งแต่เมืองเฉิงตู ผ่านมานานเท่าไหร่แล้ว หลี่อีก็ยังจดจำไม่ได้ แต่กลับไม่เคยหยิบมันมาแกะสลักให้เสร็จสิ้น เพราะไม่มีทางที่จะมอบมันออกไป ปล่อยให้มันเป็นเพียงปิ่นที่ไร้รูปร่างเช่นนี้ ก็ดีอยู่แล้ว เหล่าหลี่ทั้งหลายที่ติดตามกู้จือฉีมาครั้งนี้นั้น มีหลี่เอ้อ หลี่ซื่อ หลี่ลิ่ว หลี่ชี และหลี่ปา ที่ไม่ติดภารกิจอันใด พวกเขาทั้งหมดจ้องหน้ากันไปจ้องหน้ากันมา อย่างไม่อยากเชื่อ หลังเผลอมองตู้เฉาฮวาไปพักใหญ่ กลืนน้ำลายลงคอแล้วรีบเบนหน้าหนี หลังถูกสายตาดุกร้าวคู่หนึ่งถลึงใส่ สตรีหน้าตาดาษดื่นผู้หนึ่ง ยามแปลงโฉมนั้นกลับกลายเป็นสตรีงดงามล่มบ้านล่มเมือง งามเพียงนี้ พวกเขาอยากบุกไปถามผู้เฒ่าหวังนักว่ามีหลานสาวหลงเหลืออยู่ที่ใด ที่ต้องการใช้ก้อนทอง8ก้อนไปสู่ขออีกหรือไม่ หากก้อนทอง8ก้อนไม่พอจะเพิ่มให้อีกสักหีบก็ยังได้ น่าเสียดายที่ไม่มีขนมเปี๊ยะหล่นมาจากฟ้าเช่นคราวนั้น ขบวนเดินทางไปชายแดนคราวนี้จำต้องไปขอหนังสืออนุญาตจากฮ่องเต้ การเคลื่อนไหวของแม่ทัพทมิฬนั้น ไม่ใช่อยากจะไปก็ไป อยากจะมาก็มา อยู่ที่ใดทำอะไร ต้องแจ้งให้รู้เพื่อป้องกันการเคลื่อนไหวกองทัพผิดปกติ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อคิดจะออกจากเมืองหลวง จำต้องรายงานเรื่องไปยังกลาโหม รออนุมัติจากฮ่องเต้ กู้จือฉีเป็นบุคคลพิเศษ ไม่ต้องทำเรื่องยุ่งยากถึงเพียงนั้น เพียงแค่สั่งให้หลี่ปาไปลากรัชทายาทโจมู่เหยียนมาพบ แจ้งเรื่องแล้วก็ออกจากเมืองหลวงทันที ขั้นตอนสลับซับซ้อนที่กู้จือฉียกให้รัชทายาทโจมู่เหยียนจัดการไป จัดการไม่ได้ฮ่องเต้ไม่อนุมัติแล้วอย่างไร กู้จือฉีเดินทางพ้นจากประตูเมืองไปแล้ว เข้าทำนองที่ว่าไม่ได้ขออนุญาตแค่มาแจ้งให้ทราบเท่านั้น รัชทายาทโจมู่เหยียนที่ถูกลากตัวออกจากห้องทรงพระอักษร ตั้งตัวไม่ทัน ก็จำต้องพยักหน้าหงึกงัก รับปากจะจัดการเรื่องวุ่นวายเหล่านี้ให้ ตอนส่งกู้จือฉีออกจากเมืองหลวง ยังพูดคุยกันไม่รู้เรื่อง เจ้าตัวก็กระโดดขึ้นหลังม้า แล้วรีบตามขบวนเดินทางไปเสียแล้ว โจมู่เหยียนได้แต่ยืนทำหน้าโง่งมอยู่หน้าประตูเมืองครึ่งค่อนวัน เหตุไฉนอาฉีต้องเร่งรีบถึงเพียงนี้ แน่นอนว่าหลี่อูถือจดหมายหนาปึกฉบับหนึ่ง ไปให้โจมู่เหยียนถึงตำหนักบูรพา อธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงนี้ทั้งหมด ซึ่งล้วนแล้วแต่ทำให้โจมู่เหยียนได้แต่มุ่นคิ้ว เผาจดหมายฉบับนั้นทิ้ง แล้วพุ่งตัวเข้าวังหลวงทันที ในมือยังถือป้ายเคลื่อนย้ายกำลังพลองครักษ์ประจำเมือง กองพลทหารอารักขาวังหลวง เตรียมการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่อีกด้วย หากข่าวของกู้จือฉีเป็นความจริง แคว้นเหยาก็เข้าสู่กาลียุคแล้ว บรรยากาศในเรือนขนาดกลางในตรอกลึกยังคงเงียบสงัดไร้สรรพเสียง ความมืดโรยตัวปกคลุมอยู่รอบๆเรือน มีเพียงห้องเดียวที่มีแสงสว่างจากตะเกียง ที่ส่องพอให้เห็นบรรยากาศภายในห้อง กู้หมิงลี่กลืนก้อนสะอื้นลงอก คว้าผ้าห่มมาคลุมร่างเปลือยเปล่าของตนเอง ทั่วตัวของนางมีแต่ความอัปยศ ตวาดสายตาเจ็บช้ำมองบุรุษที่เพิ่งลุกจากเตียงไป เก็บเสื้อผ้าที่หล่นเกลื่อนอยู่บนพื้นมาสวมใส่บนร่างกำยำ น้ำตาไหลรินอย่างเชื่องช้า อย่าลืมที่ข้าสั่ง ข้าไม่ทำ กู้หมิงลี่ปฏิเสธเสียงสั่นสะบัดหน้าหนี นางไม่มีทางทรยศต่อบิดาของตนเองเป็นอันขาด ต่อให้สายสัมพันธ์พ่อลูกจะเปราะบางปริร้าวไปบ้าง แต่การขโมยของสองสิ่งนั้น นางรู้ความสำคัญของมันดี แม้นางจะเป็นเพียงสตรีในห้องหอ แต่เรื่องราวการเมืองบางอย่างก็ได้ยินผ่านหูมาบ้าง ป้ายบัญชาการการทหาร แผนผังการทหาร ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งสำคัญของแคว้น หากคนนอกครอบครอง ไม่ว่าจะมีจุดประสงค์อย่างไร ล้วนแล้วแต่เป็นผลเสีย ซึ่งผู้ที่ต้องโทษเป็นอันดับแรก คือผู้ที่มีไว้ในครอบครอง นางจะทำใจทำลายครอบครัว อันเป็นหลักยึดเดียวของตนเองได้อย่างไร พี่ชายของเจ้าร่วมมือกับข้า หากสำเร็จเจ้าจะกลัวอะไร แล้วหากไม่สำเร็จเล่า เจ้าจะใจดำส่งพี่ชาย ส่งสามีตนเองไปตายได้หรือ กู้หมิงลี่ถึงกับกรีดร้อง คว้าสิ่งของใกล้มือปาใส่ บุรุษชั่วช้า ที่กล้าทำเรื่องเลวร้ายกับนาง จนเหนื่อยหอบ สิ่งของที่มี เหตุใดจึงไม่ใช่มีด ดาบ กระบี่ ที่สังหารคนชั่วช้าพักนี้ให้ตาย นี่ไม่ใช่ครั้งแรก และคงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเช่นกัน ที่นางต้องถูกเรียกมากลางดึก เพื่อบำเรอชายลึกลับ ที่แม้แต่ชื่อก็ยังไม่รู้ หน้าภายใต้หน้ากากไม้อันนั้นก็ไม่เคยได้เห็น ตั้งแต่เกิดเรื่องคราวนั้น กู้หมิงลี่ก็ไม่เคยก้าวเท้าออกจากเรือนเหยาๆ ขังตัวเองอยู่ในนั้น มารดาก็ไม่มีเวลามาใส่ใจ ต้องดูแลทั้งจวนทั้งบนทั้งล่าง บิดาล้มป่วยอาการเพิ่งดีขึ้น พี่ชายถูกเนรเทศ พี่สะใภ้ถูกขับไล่ไป ตนเองถูกยกเลิกงานมงคล หันไปทางใดก็มีแต่ทางตัน ตัวนางยังถูกย่ำยีศักดิ์ศรี เรื่องน่าอายเช่นนี้ กู้หมิงลี่ไม่กล้าแม้แต่จะปริปากบอกผู้ใด ชีวิตของนางจบสิ้นแล้ว นางกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง เจ้าคนชั่วช้า หวังเจียเล่อแสยะยิ้ม กู้หมิงลี่มีส่วนละไม้คล้ายเอียงเอ๋ออยู่เล็กน้อย เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ทั้งหน้าตาและนิสัยเทียบกับอีกเอ๋อไม่ติดด้วยซ้ำ มือข้างหนึ่งคว้าหมับกับข้อมือเล็กบาง แล้วบีบกระชับอย่างแรง จนใบหน้างามบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดทรมาน ปล่อยข้า ข้าเจ็บ เจ้าจะยอมทำตามดีๆ หรือจะยอมเป็นของเล่นให้กับองครักษ์กลัดมันของข้าทั้งกองทัพก็เลือกเอา เจ้ากล้า คิดว่าข้าไม่กล้า กู้หมิงลี่อาปากพงาบพงาบอยากหาคำด่าสาดใส่หน้าบุรุษผู้นี้แต่นางก็รู้ดีว่าเปล่าประโยชน์คนชั่วช้าเช่นนี้พูดได้ย่อมทำได้ นางถมตัวร่ำไห้กับหมอนอย่างอับจนหนทาง พี่ชายข้าไม่มีทางไม่มีทาง แม้ไม่อยากทำใจยอมรับแต่กู้หมิงลี่ก็ต้องยอมรับพี่ชายของนางร่วมก่อกบฏ หลักฐานต่างๆนางประจักษ์ด้วยสายตาตนเองแล้วพี่ชายสายเลือดเดียวกันกับนางกลายเป็นกบฏ หากไม่สู้จนสุดทางมีแต่ต้องตายเท่านั้นซ้ำยังลากเอาคนทั้งตระกูล ต้องโทษไปด้วยเส้นทางนี้มีแต่ต้องร่วมหัวจมท้ายด้วยกันเท่านั้น จึงจะมีทางเหลือรอด รุ่งโรจน์ร่วงโรยล้วนขึ้นอยู่กับความสำเร็จเพียงเท่านั้นไม่เหลือทางอื่นใดให้เดินได้อีก หวังเจียเล่อปล่อยข้อมือเล็กที่ถูกบีบจนขึ้นรอยแดงช้ำ เดินไปลูบเส้นผมยาวสลวยอย่างแผ่วเบา โน้มตัวเข้าไปกระซิบริมซอกหูขาวสะอาดเสียงทุ้ม พี่ชายเจ้าเลือกที่จะอยู่ข้างข้า หากพวกเราชนะเจ้าจะกลายเป็นสตรีสูงศักดิ์เป็นสตรีที่ผู้คนใต้หล้าต้องหมอบกราบคุกเข่า พี่ชายเจ้าก็จะเหนือคนเป็นใหญ่ ยังจะกลัวอะไร เด็กดีเชื่อฟังข้าเถิดเจ้าไม่มีทางเสียใจแน่นอน กู้หมิงลี่ไม่อยากเชื่อ นางไม่อยากเชื่อได้แต่กำหมัดทุบหมอนร่ำไห้อย่างทุกข์ใจ ทางเลือกของนางมีเพียงสองทางเท่านั้น ยอมหรือไม่ยอม ทำหรือไม่ทำ เรื่องราวของฮูหยินนอกสมรสในภาคแรกนะคะก็จบลงไปแล้วยังไงก็รอติดตามตอนจบได้ในภาคที่2นะคะและตอนนี้นะคะหนังสือเสียงเรื่องฮูหยินนอกสมรสก็วางขายแล้วที่เมฟนะคะทั้ง2ภาคเลยนะคะ ทั้งเล่ม1และเล่ม2ทุกท่านสามารถไปดาวน์โหลดฟังกันแบบเต็มอิ่มได้ที่เว็บ mebmarket นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับช่องนิยายบ้าน MND นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากๆค่ะ